ถ้าแพ้วันนี้จะไม่ต่อแย่แล้วกับเพชรลัดดาเนี่ยให้ขวาเอา ต่อยซ้ายเสียเออเออโอ้เครียดมาหลายวันเครียดมาแรมเดือนให้ขวาเอา เออเอา
เด้งขวางตัวซ้ายคืน รวบจับจับตับตับตับหักเท
แต่ว่าทางดนตรีบอกอั้นไม่ไหวแล้วครับ สองทุ่มไม่ไหวแล้วครับ น่าจะเล่นเลยแล้วครับ เออเอาครับดูกันไปครับเพราะมวยเราเรายังยัง ยังอีกสี่คู่ครับรวมคู่นี้ ไฟที่สามครับพี่น้อง ไฟที่สามครับ จะล้างตาได้สำเร็จหรือไม่ครับ เพราะว่าที่ อุตรดิตถ์นี่ก็เป็นถิ่นหากินของเพชรห้วยตมมาตลอด วันนี้อาจจะได้เปรียบทางด้านเสียงเชียร์ครับ เสียงเชียร์ แม่ความใหญ่ เดินบุกแล้วก็เครดิตเคยชนะมาสองครั้งครับเพชรลัดดา เอาละครับอย่าผิดกติกาอาจารย์กิติพงศ์บอกว่าอย่างนั้น ขยับ แม่ต้องหาจุดเปลี่ยนอะไรให้เจอสำหรับเพชรห้วยตมในการแก้ลำเพชรลัดดาครับ เนี่ยครับเพชรลัดดาใช้ความใหญ่บุกตะลุยเข้าหาครับ เอาละครับไม่ประมาทด้วยกันทั้งคู่นะครับ ถือว่ายังไม่ประมาทด้วยกันทั้งคู่ น่าสนใจครับวันนี้มานิ่งๆครับไม่บุกเหมือนครั้งก่อนครับเพชรห้วยตม ครั้งก่อนบุกแล้วเครื่องไปโอโอ้ยที่ยกสี่ครับ มาที่นี่รัดกุมเลยครับไม่รู้ว่าแผนมายังไงครับเอาเปรี้ยง เป็นฝ่ายตั้งรับขยับรอก่อนครับ สำหรับเพชรห้วยตม อ่ามันน่าสนใจแล้วครับ ตรงที่ เพชรห้วยตมวันนี้ ไม่เดินเข้าแรกครับ น่าจะวางแผนมาอีกแบบหนึ่งนะครับวันนี้หมดยกก่อนครับหมดยก
ถ้าแพ้วันนี้จะไม่ต่อแย่แล้วกับเพชรลัดดาเนี่ย ให้ขวา ต่อยขวา เสียบเอาตีเพชรลัดดา เออเพชรห้วยตม เออแย่กิติพงศ์ ห้วยหงทองแยกมากลางเวที แข้งขวา จบจากวันนี้ก็วันที่ห้ากันยายนที่นานกกประชาสัมพันธ์หรือบ้านไก่เรือนเคียง ทีมงานนายกเอมตอนและก็สิบสามจากบ้านของท่านธนูผู้เมืองงิ้วกันต่อเอาแข้งขวาเอา ต่อยซ้ายเสียบเออเออ แม่เพชรรัตดา เพชรห้วยตมแย่ โอ้โหนี่มีรอยยิ้มแน่ครับพิษณุบาดาราโปรโมเตอร์ โอ้เครียดมาหลายวันเครียดมาแรงเดือน เร็ว ถีบ เออให้ขวาเอาเออเอา ว่า แต่กรรมการเตือนหน่อยๆครับลูกนี้ แต่ใช้เอวบิดไม่ได้ ให้ซ้าย เร็ว ขยับหมดยกที่สองครับโอ้โห
โอเคครับ บนเวทีครับกลับไปดูยกที่สามครับพี่ธนู มาดูมันต่อครับ
สองไฟที่ผ่านมาครับ เพชรห้วยตม เอาวินสองมาสองไฟแล้ว ไฟนี้ไฟที่สามขวาลำตัวตี โอ้โห เพชรดาสองซับรุ่งเรือง มวยจากเมืองสองแคว โอ้โหฟังไม่รู้เรื่องเลยครับคราวนี้ ฟังกันไม่รู้เรื่องเลยครับ เพราะว่าจบสไตล์ทีมงานของคนไทยที่ตลอดนี่แกปล่อยลิฟต์มาเต็มเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ตี หนึ่งทีเอาตี รวบหัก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 เอา เอาอีกแล้วครับ เพชรห้วยตม โดนหักเรียบอีก ขยับเข้ามาเพชรห้วยตม ยกสามแล้วครับตอนนี้ ใกล้ๆขวาได้โอ้โหสวนเอง โอ้โห ยังไงก็มาสุกเข้ามาเอาถอย แก้เรียมแก้ศพหมดแล้วครับเพชรห้วยตม เดินเพชรห้วยตมเดิน เด้งขวาตัวซ้ายคืน โอ้โหแกมาหมดแล้วครับแกตามทางแกมาหมดแล้วขวาได้ทีหนึ่งคืนแข้งต่อยมา ยังจบจบไม่ได้ครับเพชรห้วยตม เพชรดา ขวาไม่ถึง รวบจับจับตับตับตับหักเท โอ้โหอยู่ด้านล่างอีกเพชรห้วยตม ลุกขึ้นมาไป อิทธิพงษ์ห้วยหงทองสั่งลุย เดิน จบ
ที่สี่ครับ ไป ไป ไปเอา ไปเพชรรัตดา เออแยก ว่าเอายังไงเพชรห้วยตม ต้องขยันเลย ตีต่อยขวา แม่แกหนาแต่แกเตี้ยทีบครับทีบ ไม่ให้จับ ว่ายังไงเร็ว ขวาไม่ถึง ต่อยซ้ายเอาขวาเอาเออเอาอีกแล้ว แม่ เร็ว ยังแก้ไม่ตกครับ ทีบเออเอา เร็ว รออะไรเล่า เออต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยขวาเอาเออเอาบ้างเอาเฮ้ยเฮ้ยเอาเร็ว เร็ว รออะไร เออทีบเอาต่อยมาเออทีบเออเออตีเอาขวาตีซ้าย ยุบไปยุบหมดไม่หมดยุบแยก เร็ว สองนาทีเต็มครับ โอ้โหได้เสียจากมวยหญิงครับพิษณุบาดาราที เร็ว เออเร็ว รออะไร ทั้งคู่รออะไรยกสี่ เร็ว ต่อยมาต่อยซ้ายต่อยขวา เฮ้ย เร็ว เออ มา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  เอาแล้ว เอาแล้วดูกันไปให้คะแนนกันไปหมดยกหมดยกเอาแล้ว
เอาใจเชียร์ รถปิกอัพคันนี้ครับ จะชนกับรถหกล้อ แล้วจะได้ชัยหรือไม่ วันนี้แล้วมีคำตอบนะ เพชรรัตดาเธอก็ไม่ยอมครับ เพชรรัตดาเธอก็ไม่ยอม เนี่ยวันนี้มานิ่งมารัดกุมเลยครับเพชรห้วยตมวางแผนมาดี ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแต่บทสรุปยังไม่รู้ ว่ารถหกล้อนี่จะให้ผ่านไปได้หรือเปล่าเออ เออ ว่าไปครับไฟที่สาม ที่เทศบาลน้ำลึก เนี่ยเตรียมแผนมาแล้วก็เพิ่มเตรียมแผนมาดึงเดือนเต็มเต็ม กำลังใช้ไม่ได้ก็ต้องสลับการใช้สมองบ้างแข้ง ปีเล่นกองวัว เวลาสองนาทีกำลังจะหมุนไปครับตัวหญิงกำลังจะหมุนเฮ้ยรถหกล้อแม่ดับเครื่องชนเออเจ๊ แม่ ไม่อยากให้ภาพยืดเยื้อครับ เอาแล้วครับ เริ่มวนครับเอา ไม่รู้ใครมั่นใจนะครับตอนนี้ แต่กรรมการเนี่ย ทดคะแนนไว้เรียบร้อยนะครับไม่รู้ใครทำ ที่ผ่านมาใครทำได้เยอะเฮ้ยเจ๊ เฮ้ย เอาละครับ ใครจะขับรถเข้าป้ายครับ รถปิกอัพเราบอดอยู่ เอาเดี๋ยวเรามารอลุ้นผลคะแนน เราจะเป็นหนังม้วนเดิมหรือว่าเปลี่ยนบรรยากาศไปแบบใหม่ครับ นี่คือไฟล้างตาของเพชรห้วยตมนะครับ ครั้งที่สามที่เทศบาลน้ำลิดเธอจะประสบผลสำเร็จนะครับโอ้โห ไม่น่าเชื่อครับ เนี่ยกับบรรยากาศมันแปลกๆเลยวันนี้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ โอ้เธอวางแผนมาดีนะครับแล้วก็เป็นความสำเร็จของเธอจริงๆครับ เพชรห้วยตมล้างตาได้สำเร็จในไฟแรก คาดว่าก็ยัง